ตอนนี้นะคะเขากำลังประมูลอยู่นะคะ ประมูลตอนนี้น้องแพรวเท่าไหร่แล้วคะหก
เจ็ดร้อยแล้วค่ะเมื่อกี้อ๋อนี่ของน้องแพลวอยู่ใช่ไหม
เจ็ดร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ใครอยากประมูลนะคะประมูลได้เลยนะคะ ตอนนี้ตอนนี้เลยเวลานี้ ลงตอนไหนไม่รู้แปดร้อยแล้วค่ะคุณแม่ ทุกคน ตอนนี้นะคะเขากำลังประมูลอยู่นะคะรีบๆมานะคะฝากบูธเจนหกด้วยนะคะพูดหมดแล้วไม่รู้จะพูดอะไร
วันวันนี้ตอนนี้ประมูลใครบ้างคะ
ตอนนี้นะคะวันนี้เรามีประมูลน้องแพรวนะคะ อิงชา น้องบลาย น้องการ์ตูนนะคะ แล้วก็น้องเกรฟก็พรุ่งนี้นะคะ เป็นพวกหนู มีข้าวเจ้า มีลิน มีลิน เมล มิ้น พี่ลูกศรแล้วก็โรสนะคะ ฝากบูธเจนหกด้วยนะคะ
อ๋อก็คือวันนี้ประมูลไปก่อนห้าหกห้าคน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีก
ใช่ค่ะ แน่นอนหนึ่งพันแล้วค่ะ
หนึ่งพันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
มานะ อย่าลืมมานะคะ
ก็คือบรรยากาศการประมูลก็คือสนุกสนานนะคะ มีแบบว่า ใช่ มีน้องแพรบอกว่าเต้น Hip Chain ถ้าถึง หนึ่งพัน ticket พี่รอดูเลยล่ะ โว้ ตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อย ticket แล้วนะคะ